สวัสดีทุกันนกถูกต้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูปลาอ้อมอีกแล้วทุกคนเลยนะมันกะพากันเขาป่าหากินอีกแล้วนทุกคนเลยพากันมาหาคุดจิโร่ทุกคนกับแม่สองคนเนาะมันไม่ลองป่าวันบนบ้านน้ำซับแต่เพื่อนว่าจะได้พอนอนจิโร่คนฟึ่งตกเมื่อวานนี่ทุกคนมันจะออกไขู่เลยนะทุกคนโอ้เห็นแล้ว เอาเบิ่งว่าจะได้ลายบอลโมนี่ทุกคนเนาะจะได้กินดูบอลได้มาหาขุดตลอดตามดงทุกคนว่าหากใหม่มันลายแฮ้เราเบิ่งในดงว่าจะแบบนี้เลยทุกคนนะในดงชาวน้ำมหาคุดกณหากใหม่จะลายมาหนึ่งเนาะเอาได้อยู่บ่เด้โอ้ในควายเจ้าโอ้ทุกคนเนละิ่งเพิ่าจะได้กินบอลนอะกควายหนึ่ง เดี๋ยวว่ามันหักไหมนะทุกคนมันจะมันจะคูดเข้าไปในหักไหมเลยจิโมันตลาดเด้ทุกคนอายเบิ่งเอาควายนี่คือบ่ได้ใช่ไหมควายนี่เ่เห็นหูแล้วทุกคนอยู่นะหักไหมเราบเห็นหูแล้วไปเดี๋ยวมาเบิ่งนหัวนี่จะได้กิน <c oughs> กินนอมืมนอนืมอืมอืมออืมออ มาทำการกรเป็นสองคนน้อแม่น้องประวันมามาน้องแม่นี่ได้ละทุกคน,นได้ตัวหนึ่งได้ทุกคนมา <laughs> ไปเปย์บึงควายที่สองก็จะได้ปะโอ้ยยุง่งละทุกคนนี่ะขู่ควายหนึ่งเอาเอาคุดคุดไปอ๋อนี่ควายหนึ่งเลยแม่เดี๋ยวนี้โอ้ยนี่คนมาบิ่งดีๆบ่เห็นได้ทุกคนน่ะ วันอยู่อยู่เนาะว่าฝ้นพึ่งหยพงพ้นหากระตกเมื่อวานนี่แหละกะมันยังสุ่มมันเพินเคคค่น,น,น,นออกค,ควายาค,ค,ากกค,คักนทุกคนเนาะคะแนนบคอวชหินปรไดัถ้าไาแหนบคักกับบวหินนะทุกคนเนาะอืมอันได้ละโอ้ได้แล้วเราต้องปิดตีนดีมันทุกคนประว่ามันจะตายเราก็ต้องใส่ของไว้อัดไว้เนาะบ้านี้ทุกคนเนาอ่าเบิร์ได้สองตัวแล้วทุกคน มาเบิ่งควายนี่น้ำใช่ได้บรือเาแต่ควายเป็นกำลังพูดพี่นันทุกคนใชได้บปล่าอ่านเบิร์นหูจ้อยอืมอ้าค้ดโค้ดโอ้ยทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามาพุดในดวงมันก็จะหกแล้วก็พุดยากน้ำเพราะว่าหักไม่ร้ายเนาะทุกคนเนาะวันมีแต่ต้นไม้เดีทุกคนเข่ามาหาในดวงขัดไปพุดในโคกงนะบ่ยากเนาะพุดในโคกก็ยากก็เพกทุกคนพุดในดวงก็ยากหักไม่นะทุกคนเลยโอ้ย อ,อ,อ้าวเห็นป่าได้บั๋นไหนทุกคนเลยกว่าเห็นชามควายได้ตัวได้ควายหนึ่งได้ตัวหนึ่งเนาะบั๋นเห็นชามควายกับบังควายกำบ่ได้นะทุกคนยนี่มากันสองคนแม่น้องปลาวานพู้ไปใส่ว่ะโคตรโคตรเราจะไปกับแม่น้องปลาวานโอ้โหอันนี้โอ้โเห็นแล้วเห็นแล้วตัวแล้วชามตัวบั๋นไปไปเบิ่งอีกทุกคน อ้ออาวโคตรังอีกอย่างน,นันมีซ่อนกันบ่เอ้าช่องตัวเฮ้ยช่องตัวขนาดทุกคนควายหนึ่นงโอ้ช่องควายบริเควายหนึง่งไปไปหาเบิ่งอีกทุกคนเลยเนะยาะให้กับขันแนมบริจุดเจอกับโบหินเนี่ยควายมานนาันแตนแนมยางคนแบบว่าห้ามยางพืคนเพื่อนไปในโบหินเลยทุกคนถ้าต้องแนมบรงจุดเจือเลยว่าควายมันจะย,ยู่แบบใด้นี่ทุกคนเนาะ โอ้นี่เดต้นไม้ใหญ่ๆเลยล่ะเขามาในดงทุกคนนี่ยุงก็หลายพอนเนาะพ่อใยามฝนนี่โอ้ยบ่ได้เว้ายุงทุกคนหลายๆอืออากาศน้อมคักหลายยุงนี้แมนบ่น่ะแม่นอีหล่าทุกคนเบิ่งว่าจะได้บ่มันอยู่ในเงาไมเลยทุกคนอืออยู่ในเงาไมเลยกินบ่ได้เอาบ่ อันทุกคนกว่าเขาจะได้กินจิ๋วแต่ละตัวหายายากอีกทุกคนเลยนะฮ่าตั้งในเขปาป่าเขาดวงยุงกากัดกว่าจะพูดได้กินทุกคนเลยโอ้ยระวังได้เหอ,อยลงประหยัดใจคิดไม่งอด อันเฮาขุดจิรอก็ต้องระวังเวลาทำแหนบหูมันนทุกคนยันในหูแบบว่าจิโร่ออกแล้วกะมืสิีช็ะหรือม่งอดลงไปอยู่นะทุกคนเลยตะขาบเรือแมงป่องไปอยู่กะโอ้ตอดมือกะโอ้บุกคนนะุ่มเ,เลยน,น,นะทุกคนเนาะระวังไว้เวลาหาขุดแล้เหาแหนบหูมันทุกคนระวังมือไวแบบนั้นแหละค่ะเด็ก อย่างว่ามีชีเข็ยบเงีอดงูลงไปอยู่ในโฮมันนะทุกคนที่รอขึ้นออกแต่โฮแล้วก็มีเแบอว่าซาร์ปอะไี้มันลงไปอยู่ปบบน again, ี้ค่ะทุกคนอยากมาคันบโแนม่บังจุกเจอกรบโเห็นอีกนี่อ่ะนี่นี่อยู่นี่เหงาตัวนี้ทุกคนเลยคันเท้าบริยาบังจุกเจอกรบโเห็นนะทุกคนบอกว่ามันเป็นหวานน้อยอยู่นะเพราะว่าฝนตกสมันแล้วกัมันหวานควันมันจะหายแล้วก็เท้ากั ้องเบิ่งจุดเจือเนาะโอ้เดี๋ยวจะส่องบึงหน่อไม,นะม้น้ามาจะมีบางคนนั่นกอ่อนหน่อไม้นะมาเห็นหูจุ้ยป่ะโอ้จนซับเอ๊ดื้นๆหนึ่งม่ได้ดูเลือกจะมาเดี๋ยวจะไปหาอีกทุกคนเลยเนาะในสามตัวสี่ตแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพากันส่องบึงหน่อไม้ มาแกงใส่กับจิโร่คันได้จิโร่เวลากทุกคนได้น้ำไม้กับผักไข่ได้เนาะฮะเวลาก่อน,น,นาม,มาใหม่เราก็หาเบิ่งวัดเยบะบนน้องคันว่าเปได้จิโร่ก็ได้น้อยหนึ่งเท่ากับอาหารน้ำไม้มาแกงใส่กับจิโร่แซ่บไปเลยลทุกคนวันนี้แกงแกงน้ำไม้น,ะอน,น้อยนะเดียวนะทุกคนเนาะกินแซ่บอยู่แต่ว่าเสียแต่ว่าปลาแดกเพราะแซ่บนะทุกคนเนาะเออมันแบบอยากนวลมันปลาแดดนะทุกคนเนาะโอ้ยคนเบิ้ง กระจายแบบกล้องจะสั่นเลยนะหนูโอ้ทุกคนบางคนกัดน้องอมยุงกัดแมปลาจะทุกกัดมือนะคะนุ่งเสียสัญญาอยู่มันกัดมือเฮาบะหุมันกัดทุกคนมือบ่แม่บ่มีจ้อยวอ้า่จะหาบึงน้ำไปมาแกงน้ำนะทุกคนจะกินอยู่บอ่ทุกคน ย่างพันปะเถื่อหนึ่งแล้วโบเห็นโอ้ยมันน้องกันนงะทุกคนเนละยยางพันปะเถื่อหนึ่งเลยยางกระพุ่นมาจึงเห็นกวยจิลอยอยู่เป็นเลียน,นเลยอ่าเพิ่งว่าผมจะได้บอมองเป็นลีน่ยนอ่าก็ได้จิ๋อสี่หาโตน้ะทุกคนเลยสแตนไลน์ว่าน้องอมเพื่อนคนแรกไปพูดมือได้กับแม่น้องประว่านจะได้จิบโตเศร้าโตมานะทุกคนทำบ่พูดกินอ่าเดี๋ยวได้แล้วทุกคนนะ ตมันยังเป็นไงเลยมัน <Sandy> ก <working> ็ย like so ังเป็นไข่นะทุกคนคุณแหละยามอันนั้นพุณแล้วมันเป็นไข่นะทุกคนว้าถึงยามมันเลยงามเกี่ยวเขาคุณแล้วมันไข่นะทุกคนมันเป็นหอดยามมันมันไข่โอ้ยพูดนี่ทุกคนเลยขว้ากินแซ่บเลยได้ไข่เต็มท้องเลยมันนะทุกคนอ่าเจ้าถางหาคอยจีรอยงามนี่งามนะทุกคนแบบว่าฝนตกแล้วกะก็ขอไปหาอยู่ดงมันให้เตะขันบะเบิร์จุ๊บๆไม่ได้กินเลยทุกคนเลยเนาะโอ้ย มาสองเบิ้งดไม้ใหามันมีทุกคนเลยเบื้งกอนสิมีประเด็เนอันดับอะไจะหรอก็ได้หน้ไม้มาแก่งอ้ดนี่นี่นี่ไงนี่น้าไม้ทุกคนน่นอนนึงนอยมันันนอ้นี่นี่อ้ปุทุกคนเห็นละนี่อืมว้า เฮ้ยนี่ไงอู้นอนใหญ่เลยตัวนี้คนบางนี่เดี๋ยวปงตัวนี้ก่อนเดวให้คุณแม่มาคุดเอานอนนี่เนอะทุกคนเอ้ยอาบอันนี้ก่อนว้าาานี่นี่ไงนี่ยายาทุกคนผูกเด่นแรงนะเดีาปงน้องออมจะเอาอุ้ย อื้นี่นี่นะ่นี่นี่อี่นีออ่นีด่ด่น่น,นี่นพนะ่น,น่นี่นี่นีนว่น่นี่นี่นี่ม่นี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 ่น่อีดนกน้่นี่นี่นีนี่นนี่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 นนไม่นี่น่นี่นีนีนี่นนีนี่น่น่นี่งเ่ี่นี่นี่ละ่่น่งทางีุน่่ีน,นีนน่น ลายกอเต๋อแล้วยังมาได้อยู่คันมาหาอยู่ดงใหญ่ในบ่ข่อยมีน้ำใหม่ทุกคนเลยว่าคนเขาหาหลายแล้วกับบ่มีนะทุกคนในป่าในย่างยี่เขามาหาน้ำใหม่บ่ค่อยอยากได้ทุกคนตะว่าขันป่าน้อยๆมองคนบ่ค่อยเขานะโอ้ยน้ำใหม่ลายทุกคนเลยเนาะคือเมื่อวานนี่เลยน้ำได้ะบึงลิปมเลยทุกคนเมื่อวานนี่ได้ลายเต๋อไนเลยว่ามองขันบ่มีไปหามันนะทุกคนเนาะงขันท้ามาหาอยู่ป่าใหญ่ ทุกคนหาแน่เนาะทุกคนก็บ่ค่อยมีนเลยทุกคนอหาสองแล้วนะทุกคนะน,นีน <c oughs> ้ำโ้ยน้ำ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 ว้าเดี๋ยวยังประธานจะทอรอด้วยเนี่ทุกคนขอนทอยางมาเพื่อนๆกะเตรียมหาค่อยจล่อเห็นค่ะบบเปิดเบิ่งทุกคนโอ้ข่อยจี่อเด็ด ทุกคนเดี๋ยวแบบคนตกส่มันม,น,มนก็นยุบลงเขาก็นเนี่ยมาคอยเห็นบันเอเอเจจะให้คุณแม่มาขดุดไปเจ๊บอกเดินขุดขุดหาก็ได้กิโลหาหากตนทุกคนเอ้ยเห็นเนาะอย่างนัง้น อ,ค,ค,อ<ด>คุดกะหาหูยากถ้าใค <ๆ S 2> ้ได้ทุกคนจะคุดลอกอะหาหูยากกว่าาจะได้เห็นหูมัอนอ่ะจกกักคนไปทางใดของมันนะทุกคนือแล้วค่ะห,ห,ห,หักไม่แล้วบอม เต็มว่ะไอยังบ่ได้ป้ายุงทุกคนบุ่งมันคือสิบเห็นตอกตัวมันหน่อยเกินทุกคนในกล่องตัววินบุเย็นุเยนอยู่เต็มเลยแหบแต่ไ่้คือเลิกแทะคนในนั้คือเลิกแท้ผุ่คือในดง เขามาเลึกเตื่อแล้วหางอะไรกิโลหกเจ็ดตัวหนึ่งทุกคนเอ้ยเอ้ยคือพักหวานเลยอันนี้แม่อ่าบปเห็นหูจ้อยถ้าหักใหม่ซ้ำทุกคนทุกคนนะอันนี้ทุกคนหักอยู่ในเงาใหม่ผุน่ะป้าที่เท่าหักไปยังอยู่ในเงาใหม่เลยพวกทุกคนนะเหมือนไปเมื่อกี้กลับมาได้เนาะทุกคนอยู่ในเงาใหม่นะค่ะ มันค้าหักไปแล้วก็ขุดไปได้ทุกคนเลยค่าดิโชปลานุงปอหูดนุทุกคนมันบ่เห็นดอกนะมันตัวน้อยบ่กินนนยอได้้เอาหากิอกินตนสิได้สิได้โตอยู่บ่เนาะมื้อนี้แล้ว น้ำได้น้ำไหม่กับสีฮานอทุกคนพาขนาดเขามาปาใหญ่ได้เลยค่ะคันดูในปาน้อยมันบ่คอยไม่คุ้นเขาหาก่ะเพอาได้แต่ในปาใหญ่เขาห้านี่ไม่ได้เลยทุกคนเลยโคตรยิ่หักมาอีกแล้วตัวนี้ก่ะโอ้ยมาเห็นหูตัวใหญ่ัจนีมก่ะ,ะเอานะเอสซีคนได้มักกินแน่แมง กิโลทุกคนจิโปรงอะไรน้ำพริมักกินไงว่าหาเพ็ดอะไรกินมาถึงเสียนองบอกว่าได้บุคอยลายเขากล้ามาขวานะกับเจลนะทุกคนจ้ำตำเจลเราก็กินกับลวกเอต้มน้ำใหม่นะทุกคนรู้แซ่บอยู่แต่ว่ามันได้บุลายเนาะคันได้ลายกับขวาแซ่บๆนะทุกคนเลยขวากินเลยพาเดี๋ยวได้แล้วทุกคนได้บุลายกับนี่จะเจลเอาเนาะทุกคนเถอะเลยกับ คนจิโร่นะทุกคนกินกับบวกกับต้มนุมใหม่นะั่วกพักวุ้แซสบทุกคนเลยนะเนาะเตี๋ยวจิโร่เนะอยู่ในหากใหม่แค่แฟนะโอ้ยุงกัดไหมโอ้ไปลเะแลาลาทุกคนอ่ะทุกคนเลยเนาะมองเป็นแปรแบบนี้นะ่จิโร่เนะี่มันบม่มาก ขวดเลยทุกคนเลยแบบนี้ค่ะใหายางมาหาในบ่มีเลยมองแป็นๆตรงนี้มันจะออกมองโคกๆก็อยู่ในเงาไหมนกจิรอมันขวดควายค่ะทุกคนทุกคนคิดเบงว่ามันฉลาดสัตวใดเลยเนาะแต่ว่าอยู่มองแป็นๆมันบรขวดนะทุกคนมันปรากฏที่มองเงาไม้เนาะเวลาคนไปขุดมันกะข้าหักไม้มันกะบ่ได้รไปนี่ทุกคนเลยเนาะนี่มองแป็นๆแบบนี้็เพื่อได้เห็นเลยควายจิรอทุกคนอู้หึควายอะนะอู้ตกใจมาอ่นะถึนกับมาหาคุายจิ๋วอะ <ersch> ได้บอน่ไปกมบ้องออมเพิ่งเป็นครูสามสี่วายังไม่ได้จักโตมาบ่งควัยนีให่อยู่บรเทป้าลงทุกคนจะใครได้เห็นก็ว่าบุญเนบุญเนบุญเป็นเต็มนย่ข้าหางใบอีกแล้วนะญบัดน้องอ้อม เต็มเลยทุกคนกัดมือค่ะงงเลย,ยงงฮ่าม,ม่ได้จ <c oughs> ้อยได้นล้วก็เพนเป็นคุดนั่นนะ่ะทุกคนที่หาควายบได้จักโตเคนว่ะฮ่าดีทุกฮ่าไปเบิ่งคนเราจะได้บัวมัน,นีหัวตัวซาโต้ันเราได้บุรากแกงสะระไม้แค่นั้นนะทุกคนเนาะ ว้าวทุกคนได้เห็ดมาสี่หาดอกไนะลยวชี่ดอกทุกคนแต่เห็ดเนาะเราจะพาก,กันกลับแล้วจ้าโอ้ย้วทุกคนเลยไ่ได้ช้ำจิโร่ทุกคนน้ำได้แต่เห็ดน้ำไมนะ้นาะพาก,กันไปหาเลือกเติบจึงได้น้ำไม้กัน,นได้เต็มกระตาเลยนะทุกคนพอได้ถ่ายให้ทุกคนเพิ่งจะมาตอนหักนะทุกคนเราก็พากันฮัก,ก,กเอาแบบ อ้าพี่น้องเต็มกระตาเลยจ้าเนาะหาหน่อไม้อีกแล้วทุกคนเลยเนาะตอนแรกว่าจะพากันไปุดจิลรแตไ่ได้จิลรได้หน่อไม้แทนนะจ้าจุ่มมาได้ไ,ได้จิโรอก็ได้หน่อไม้แทนกับพ่อคข่ก็ได้จบจ้ะนะทุกคนจนว่าเต็มกระตาเลยทุกคนเลยเนาะโอ้หมันมีของนะแม่เนาะทุกคนนั้น นักนำของนำเนี่ยกับเพาะแห้งแลว้วทุกคนนะป่ะจะพาก,กันกลับแลว้วเนาะบ้านี้ป่ะทุกคนในะน้ำกระหย่างกลับแลว้วเนาะไม่ได้ซ้าจิรอได้จิรอฮกโตจะโตนะทุกคนไปได้กันน้ำใหม่เต็มกระตาเลยจ้าเนาะเรวจะแกงน้ำใหม่จังน้อยหนึ่งใส่จิรอนะทุกคนเนาะหักขึ้นมาอีกลออะอ,อ๋อเดอี๋ยวหัวหักมือน้ำทางเนาะจนมันจะบบมีหดฟองใจแลว้วทุกคนเลยเนาะ ตาก็ได้แกงหน่อไม้ใส่จีโดชักน้อยหนึ่งนะทุกคนเนาะแกงหน่อไม้บวกแกงลายมันจึงแซ่บทุกคนใส่เห็ดนี่นะนะคะก็จีโดหกจีโตอะไรนั่นทุกคนเนาะก็รเลื้อน่าจะต้มนั่ทุกคนเอาไปวาวจีนอใหญ่ายีนนะทุกคนผูกพากันไปหาไก่เต๋อปูดพูนอยู่พุ่นนั้นทุกคนเลยเนาะวัยังท่านมีคนเขาหาบ่ทางฝนมันจึงมีนั่ทุกคนเนาะแต่น้องอ้อมก็จะกลับแล้วเนาะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า